สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เข้าสวนหาเก็บผักไปกินกับขนมจีนก่อนจ้ะกับข้าวปุ้นซาวแม่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์สิมาเก็บหยังวะติเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้ะว่าแม่ทิพย์สิมาเก็บหยังจ้ะไปจ้ะเบิ่งดอกไม้จ้ะเพื่อนๆดอกกุหลาบ แล้วก็ดอกม้วนนี่เป็นเพิ่นไอ้ต้นดาเนียนี่จ้ะเพื่อนๆล่ะแม่ทิพย์ก็แปลเป็นไอ้แปลเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะว่าภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังเป็นดอกรักเล่แม่จ้ะเพื่อนๆเป็นดอกรักเล่นี่กำลังตูมกำลังเป็นดอกกำลังเป็นดอกตูมจ้ะนี่ดอกตรงม้วนเข้าบานแล้วเนาะจ้ะเนาะมึงไงบัดนี้พุ่นนะจ้ะดอกไอ้ลิลลี่แม่ทิพย์แม่จ้ะเพื่อนๆงามคักจ้ะกำลังขึ้นนี่จ้ะแนวแม่ทิพย์สิมาเก็บมื้อนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เลยสิมาเก็บผักแป้นจ้ะเก็บผักแป้นไปลวกกินขนมจีนแม่จ้ะเพื่อนๆเก็บแม่ทิพย์ตัดเอาเลยเด้อจ้ะจะไปลวกกินขนมจีนตัดเอาจังซี่บัดนี้ก็ให้เขาขึ้นใหม่แม่จ้ะเขาขึ้นใหม่ตัดเอามีอยู่3กระถางจ้ะอยู่นี่3กระถางตัดออกนึกอยากกินนะคือสิเป็นตาแซ่บกินขนมจีนเคยกินอยู่บ้านนะคือสิแซ่บว่ะตัดออกก็ขึ้นใหม่จ้ะนี่ก็ต้นอันแดนได้ไล่นี่มีอยู่สุทีบสุแดนนี่แม่จ้ะทางนึงแม่ทิพย์ตัดเอาจ้ะเวลาเขาขึ้นใหม่เขาขึ้นงามๆบัดที่นี่แต่ว่ากะตัดดูอยู่นะจ้ะเพื่อนๆนี่ไอ้ม้วนนี่มันเป็นตั้งแต่ของปีกายเด้อจ้ะนี่ปีกายแล้วก็แม่ทิพย์ก็ย้ายเขาไปไว้ข้างในเนาะจ้ะตะกี้ปลูกอยู่ข้างนอกแม่จ้ะก็เลยย้ายเขาลงกระถางแล้วก็เอาไปไว้ข้างในแม่จ้ะเพื่อนๆตอนหน้าหนาวแม่จ้ะเขาเพิ่งจะงามในปีนี้เด้จ้ะปีกายบ่ได้กินเด้จ้ะไอ้ก้าละลาแม่จ้ะก็เลยบ่ได้กินเนี่ยได้หลายเติบแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่กระถางหนึ่งนี่จ้ะกระถางที่3 ผักแป้น ไปกี้กินอยู่บ้านแซ่บๆ เลยจ้ะ กับข้าวปุ้นซาวลวก ผักแป้นนี่ กับข้าวปุ้นซาวแม่จ้ะ แซ่บแท้ ผักแป้นนี่เขามีขายเม็ดมันอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆ ขายเม็ดผักแป้น เขาก็เอิ้นกระเทียมนะจ้ะอยู่นี่ กระเทียม เขาเอิ้นชื่อเดียวกับกระเทียม แต่หังมีตัวต่อแหมจ้ะ ต่อจากกาลิก ต่อจากกระเทียมเป็นอีหยังบุ กระเทียมอีหยังดอกเพิ่นเอิ้น จั่งว่าแม่ทิพย์ได้มาปลูกนี่ เพราะว่าแม่ทิพย์เห็นเขาขายในร้านขายแบบเครื่องสวนเครื่องหยังซี้จ้ะ แม่ทิพย์มึงใบมันนะ มึงใบว่า โอ้ย มันใบผักแป้นตัวนี้ มึงในรูปเขาแหมจ้ะ จั่งว่าแม่ทิพย์ได้มาปลูกนี่ ถ้าเฮาสรรหามันก็ได้นะจ้ะเพื่อนๆ เฮาสรรหาแบบว่า ก็มันมีหลายอย่างอยู่นะจ้ะ ถ้าเฮาสรรหานะ ว่าช่วงหน้าปลูกเขาเอานั่นเอานี่มาขาย เฮาสรรหาก็ได้หลาย ได้หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ พุ้นนะ ได้หลายเติบอยู่ บัดนี้แม่ทิพย์สิเข้าไปเก็บผักบุ้งจ้ะ พวกต้นพริกแม่ทิพย์กำลังออกดอกจ้ะเพื่อนๆ ในสวนกรีนเฮาส์แม่ทิพย์กำลังเขียวงาม มีอยู่อย่างเดียวเด้อจ้ะที่แบบว่าปลูกไว้คือสิบ่ได้กินดอกจ้ะ บ่เห็นออกดอกเลย ทั้งใหญ่ทั้งงามทั้งสูงทั้งอันนี้ เลื้อยเต็มไปหมดกะบ่มีดอก แสดงว่าบ่เป็นดอกจ้ะเพื่อนๆ ไปจ้ะ แม่ทิพย์ไปเก็บผักบุ้งก่อน นี่เลยจ้ะผักบุ้งแม่ทิพย์กำลังงามคือกันนะจ้ะเพื่อนๆ เก็บให้เขาขึ้นเนี่ยจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะผักบุ้ง แม่ทิพย์บ่ทันได้เก็บจักเทื่อ เนี่ยจ้ะ พี่กระถางหนึ่ง กระถางหนึ่ง บัดนี้กระถางนี่อีก พี่เด้อจ้ะ อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี่รู้สึกว่ากระถางนี่จะขึ้นคักกว่าหมู่จ้ะ เพราะว่ากระถางนี่ปลูกทีหลังหมู่พร้อมนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ ปลูกทีหลังหมู่จ้ะ แต่ว่าม้วนนี่ปลูกก่อน ปลูกก่อน นี่ เก็บก่อนจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เก็บผักบุ้งแม่ทิพย์เก็บออกสิตัวจ้ะเพื่อนๆ ให้เขาแตกขึ้นใหม่แม่จ้ะ ตัดออกสิให้เขาแตกขึ้นใหม่ ให้เขามีรากแตกขึ้นใหม่แม่จ้ะเพื่อนๆ เก็บเอาตัวใหญ่เขาก่อน เนี่ยจ้ะ ปลูกผักกินเองเนาะจ้ะเนาะ ก็ปลูก เฮามักกินอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้นแหละจ้ะเพื่อนๆ อยู่ต่างแดน แบบว่าเฮาบ่ค่อยได้ไปตลาด อยู่นี่บ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปตลาดดู๋เด้จ้ะเพื่อนๆ มันบ่ได้ อยู่นี่เขาจะจ่ายตลาดแต่ช่วงแบบว่าช่วงเพย์เดย์ เพย์เดย์ก็คือจั่งช่วงเงินออกแหมจ้ะ แล้วเขาก็สิซื้อมาตุนไว้กินจนว่าฮอดช่วงเงินออกเดือนต่อไปจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ เขาสิจ่ายตลาดเดือนละเทื่อสองเทื่อจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่ทิพย์นั่น ช่วงนี้ผักบ่ได้ซื้อกินเลยจ้ะเพื่อนๆ ที่ยังได้ซื้ออยู่นี่ก็คือกล้วย กล้วยนี่ซื้อประจำจ้ะ เพราะว่าพวกแม่ทิพย์กินอาหารเช้านั่นกินกับกล้วยนะ ก็เลยต้องซื้อประจำ เพราะว่ากล้วยอยู่นี่ปลูกบ่ได้ นี่จ้ะ ก็เลยได้ซื้อประจำจ้ะ แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์พอแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์พอแล้วล่ะจ้ะ เก็บสองอย่างจ้ะ มื้อนี้เก็บเอาสองอย่างนี่พอ แม่ทิพย์จะไปลวกกินกับไอ้นั่นจ้ะเพื่อนๆ กินกับไอ้ข้าวปุ้นซาวแม่จ้ะ เนี่ย ทั้งสองอย่างเลยจะไปลวกกิน นี่จ้ะ เอาจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย